สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานไฟล์ Excel ที่ใช้สำหรับตรวจสอบฐานข้อมูลสินทรัพย์ แล้วก็ค่าเสื่อมราคา ปี สองห้าหกสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ปีนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเอารหัสผู้ใช้งานมากรอกลงในช่องสีชมพูนะครับ การที่จะไปเอารหัสสามารถคลิกได้ที่ชีตรหัสผู้ใช้งานหรือคลิกเข้าไปในคำว่ารหัสผู้ใช้งานสีแดงนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะลิงก์มาที่ชีตรหัสผู้ใช้งาน ให้เราคลิกที่จังหวัดครับ ติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกแล้วก็หาจังหวัดของเรา อย่างเช่นน่าน แล้วก็กดตกลง มันก็จะดึงขึ้นมาเฉพาะจังหวัดของเรานะครับ ตามตัวอย่างผมจะเอาขอนแก่นนะ ผมไปเอาคำว่าน่านออก กดตกลงครับ มันก็จะดึงขึ้นมาเฉพาะขอนแก่น ผมเอาอบต.หนองมะเขือนะครับ คัดลอกรหัสผู้ใช้งานไปกลับไปที่หน้าสารบัญนะครับ วางลงตรงช่องสีชมพู คลิกเมาส์ข้างขวา หนึ่ง สอง สาม ครับผม ก็จะขึ้นชื่อหน่วยงานของเราแล้ว เรามาอ่านวิธีการใช้งานดู ข้อหนึ่งเราทำแล้ว ข้อสองนำฐานข้อมูลสินทรัพย์จาก ลาแอด นะครับ มาวางที่ชีตข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์ แล้วก็ข้อสามนำข้อมูลงบทดลองปี หกห้า ก็คือปัจจุบันมาวางที่ชีตงบทดลองปี สองห้าหกห้า อ่านข้อสี่ครับ ถ้ายังไม่ดำเนินการตามข้อหนึ่งและข้อสาม สูตรจะยังไม่ทำงานนะครับ หนึ่งกับสาม หนึ่ง เราทำแล้ว เหลือสองกับสามนะครับ เราไปที่สองก่อน สอง ไปที่ระบบ ลาแอด ครับ ไปเอาฐานข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์ ไปที่ระบบบัญชี ทะเบียนสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์ คลิกเข้าไปครับ การคำนวณค่าเสื่อมราคาเลือกทั้งหมด ประเภทสินทรัพย์ให้เลือกทั้งหมด ชนิดสินทรัพย์เช่นเดียวกันเลือกทั้งหมด จากนั้นคลิกดาวน์โหลดไฟล์เพื่อแก้ไข โหลดเสร็จแล้วอยู่มุมล่างซ้ายคลิกขึ้นมาครับ กดเปิดใช้งานการแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วไฟล์บันทึกเป็น แล้วก็ใส่โฟลเดอร์ที่เราต้องการใส่ชื่อไฟล์นะครับ ของผมมีไว้แล้ว เลือกได้เลยกดบันทึก แต่ของใครเป็นเครื่องใหม่นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมกดใช่ไป เราจะได้ข้อมูลในเครื่องของเราไว้แล้วนะครับ ก็ไปเอางบทดลองมาอีกนะครับ คลิกที่โลโก้ก่อนนะครับอ้าวหลุดนะครับ เข้าใหม่ ไปที่ระบบบัญชีนะครับ ไปที่รายงานงบการเงินประจำเดือน แล้วก็เลือกงบทดลองครับ อยู่ที่ปัจจุบันค้นหาเลย Export Excel ก็จะโหลดมาไว้ที่เครื่องเรา โหลดเสร็จคลิกขึ้นมาครับ รอสักครู่ เปิดใช้งานการแก้ไข ให้ไปที่ไฟล์ บันทึกเป็น เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ของผมมีอยู่แล้ว ผมคลิกเลือกเอานะครับ เราของเรายังไม่มี เราก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็กดบันทึก ของผมก็กดใช่ไปนะครับ เราก็จะได้มีข้อมูลงบทดลองแล้ว จากนั้นเรากลับคืนไปที่ไฟล์ของเรานะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือชีตข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์นะครับ ตามวิธีการใช้งานข้อสอง เราไปคัดลอกมาครับผม ฐานข้อมูล เราเลื่อนมานะครับ ด้านซ้ายมาให้สุดเลย จะเห็นว่ามันคอลัมน์ A มันไม่มี เราก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ ให้เป็นลูกศรสองแฉกสองหัว คลิกค้างไว้ดึงออกมาครับผม ให้เราไปที่บรรทัดที่สามนะครับ แล้วก็คลุมมาจนถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ตามตารางสุดท้าย คลิกกดปุ่ม Control ปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็ลูกศรลงนะครับ จะเป็นการเลือกเขตข้อมูลทั้งหมด คลิกเมาส์ข้างขวา คัดลอก กลับไปที่ไฟล์ของเรานะครับ ไปที่ชีตข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์ ไปที่คอลัมน์ A นะครับ บรรทัดที่สาม สีเหลืองนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวา วางแบบ หนึ่ง สอง สาม วางลงไปสักครู่นะครับ มันก็จะหมุนสักครู่ แล้วก็กลับมาที่สารบัญ จะเห็นว่าสถานะขึ้นว่ามีข้อมูลแล้ว จากนั้นไปที่ข้อสามต่อนะครับ นำข้อมูลงบทดลองปี หกห้า มาวางที่ชีตงบทดลองปี หกห้า เราไปเอาข้อมูลของเราที่บันทึกไว้นะครับ งบทดลอง คลิกเมาส์ที่มุมซ้ายบนนะครับ มันก็จะคลุมทั้งหมด คลิกเมาส์ข้างขวา คัดลอก แล้วก็กลับไปที่ไฟล์งานของเราเลือกงบทดลองนะครับ ไปที่จุดตัดด้านบนนะครับ มุมซ้ายคลิกเมาส์ข้างขวา วางแบบ หนึ่ง สอง สาม วางลงไปแล้วกลับมาที่สารบัญนะครับ จะเห็นว่าข้อสองงบทดลองปีหกห้ามีข้อมูลแล้วนะครับ จากนั้นเราทำครบทั้ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดูข้อสี่ มันก็จะทำงานแล้วนะครับ ขึ้นข้อมูลให้ทุกอย่างเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มตรวจสอบกัน ข้อที่สามนะครับ Total Data ชีตนี้จะมีข้อมูลทั้งหมด หกร้อยสิบห้า รายการ อันนี้ขึ้นอยู่กับฐานทะเบียนสินทรัพย์ของแต่ละหน่วยงาน มีเยอะมีน้อยนะครับ ลิงก์เข้าไปดู ตรงนี้ชีตนี้นะครับ มันจะรองรับข้อมูล หนึ่งหมื่น รายการนะครับ ผมก็จะทำเป็นสองไฟล์แล้วกัน อีกไฟล์หนึ่งก็รองรับ ห้าพัน เนาะ ถ้าหน่วยงานไหนมีข้อมูลไม่เกิน ห้าพัน ก็ใช้ ชีตนั้นเนาะ ใช้ไฟล์นั้น สำหรับไฟล์นี้ข้อมูลรองรับที่ หนึ่งหมื่น รายการ ถ้าใครมีเกินนี้ก็ทักมาแจ้งนะครับ ที่ผมแบ่งเป็นสองไฟล์ก็คือว่า ถ้าไฟล์ใหญ่มันก็จะประมวลผลช้านะครับ มันก็จะหนักเครื่องเปล่าๆ ถ้าใครมีข้อมูลน้อยก็ไปใช้ไฟล์ ห้าพัน แล้วกันนะครับ กลับไปที่สารบัญนะครับ ข้อมูลไม่ครบถ้วน มีสองรายการกรุณาตรวจสอบ ลิงก์ไปดูซิ อะไรไม่ครบถ้วนดูที่ราคาสินทรัพย์ครับ ไม่มีนะครับ แนวทางการแก้ไขเรานะครับ ดูที่ฐานรูปภาพนะครับ ดูที่รูปภาพ ฐานของเราโหลดออกมานะครับ มันจะมีสีขาวกับสีเทานะครับ ถ้าข้อมูลตัวไหนที่เป็นสีขาวตรงเนี้ยมันสามารถแก้ไขได้ แล้วก็อัพกลับเข้าไปในระบบ ลาแอด มันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงให้ แต่ถ้าอันไหนเป็นสีเทานะครับ มันไม่สามารถแก้ไขได้ วิธีการก็คือเราจะต้องไปลบฐานออกนะครับ วิธีการลบก็ตามภาพตรงนี้นะครับ ในระบบ ลาแอด นะ จากนั้นก็ทำฐานใหม่ก็คลิกดูที่คู่มือการจัดทำฐาน เราจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันถึงจะลิงก์ไปที่คู่มือให้ วิธีการก็ทำตามคู่มือได้เลยนะครับ กลับมาที่ไฟล์งานเรา เวลาที่เราจะกลับคืนหน้าสารบัญนะครับ ตั้งแต่ชีตข้อมูลไม่ครบเป็นต้นไปนะครับ ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ เซลล์ บี หนึ่ง แล้วก็กดตกลงครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่ชีตสารบัญ ให้เรา เลือกคำนวณและไม่คำนวณไว้ผิดไม่มีนะครับ เราลิงก์เข้าไปดูของใครมีนะครับ จะต้องมาพิจารณาว่าไอ้ที่ เลือกไว้เดิมว่าคำนวณค่าเสื่อมที่ถูกต้องมัน คำนวณหรือไม่คำนวณนะครับ จากนั้นยังไม่พอเราจะต้องอ มาดูวิเคราะห์ชื่อสินทรัพย์ ชนิดสินทรัพย์ว่าเราจัดไว้ถูกต้องหรือยังนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ จะต้องมีการลบเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ เพิ่มเข้าไปใหม่ เนาะ กลับไปครับ บี หนึ่ง ตกลง ไม่เข้าเกณฑ์แต่มีค่าเสื่อมลิงก์เข้าไปดูครับผม อของผมไม่มีเนาะ วิธีการแก้ไขก็ต้องปรับปรุงบัญชีนะครับ แนวทางการปรับปรุงบัญชีอ่ะอยู่ชีตไหนอ่ะ ไปดูแนวทางอ่ะกด control ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวา แนวทางการปรับปรุงบัญชีอยู่เนี่ยนะครับ การปรับปรุงสินทรัพย์ค่าเสื่อมนะครับ ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมเป็นการปรับปรุงฐานเข้าเมนูนี้ นะครับกลับไปสิ สารบัญ ไม่เข้าเกณฑ์แต่มีค่าเสื่อมนะ คู่มือนะครับ ลิงก์เข้าไปดู ดูนะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ วิธีการนะครับ ดูเสร็จแล้ว กลับไปที่หน้าสารบัญนะครับ โอเคตกลง ที่ดินและสินทรัพย์ก่อนปี หกสี่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายการลิงก์ไปดูครับ มันก็จะดึงฐานข้อมูลออกมาให้เฉพาะตัวเข้าเกณฑ์ณวันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ในฐาน ตัวนี้จะเป็นตัวที่สูตรคำนวณให้ แล้วก็มาเทียบกันว่ามีผลแตกต่างไหมนะครับ เราสามารถกรองดูทีละชนิดได้นะครับ อย่างเช่นอาคารสำนักงาน ตกลงครับ อาคารสำนักงานมีสี่รายการจากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดูอะไรอีกสิ่งปลูกสร้างก็สามารถดูได้นะครับ กดตกลงครับ สิ่งปลูกสร้างมีสิบรายการจากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายการเนาะ ล้าง นะครับ ล้างตัวกรองออกก็จะคืนสู่ สภาวะปกติ บี หนึ่งครับ กดตกลง สิน ค่าเสื่อมปีหกสี่ลิงก์เข้าไปดูครับผม ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ มากกว่าตัวนั้น ตัวเมื่อกี้จะเป็นตัวสรุปนะครับ เราสามารถกรองดูได้ทีละชนิดนะครับ ดูถนน มีแปดรายการจากทั้งหมดสามสิบเอ็ดรายการ แบบนี้นะครับล้างตัวกรองออก ครับ บี หนึ่ง เหมือนเดิมตกลงนะครับ ครุภัณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ปีหกสี่มีสิบเอ็ดรายการลิงก์เข้าไปดูครับตรวจสอบตรงตามทะเบียนเราไหมนะครับเราสามารถกรองดูได้ทีละชนิดนะครับงานบ้านงานครัว มีทั้งหมดเจ็ดรายการทั้งหมดสิบเอ็ดนะครับ ล้างออก ไปที่ บี หนึ่ง ตกลง สินทรัพย์ปีหกห้ามีสามสิบเจ็ดรายการลิงก์ไปดูครับ มีอะไรบ้าง ของปีหกห้ายังไม่มีค่าเสื่อมราคาสะสมในฐานนะครับ ผลแตกต่างก็เลยจะติดลบอยู่ ก็รอจนกว่าเราจะคำนวณ ค่าเสื่อมในฐานแล้วค่อยเอามาเทียบอีกครั้ง นะครับก็จะเป็นการเทียบของปีหกห้า กลับไปที่ บี หนึ่ง ดับเบิลคลิกกดตกลงครับ เปรียบเทียบทะเบียน กับบัญชีปีหกสี่ลิงก์เข้าไป ให้เราสังเกตดู ฝั่งสีเขียวนะครับจะเป็นราคาทุนฝั่งสีเหลืองก็จะเป็น ค่าเสื่อมราคาสะสม มันก็จะมีปีหกสาม หกสี่ หกสาม หกสี่รวมกันอันนี้งบทดลองนะครับงบทดลองอันนี้ผลแตกต่าง อันนี้ให้เราเอาข้อมูล สินทรัพย์ที่เราได้มาในปี หกห้า มากรอกลงในช่อง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง อันนี้ผมกรอกไว้แล้วนะครับ ผมกรอกไว้แล้ว ของผมจะไม่มีผลต่าง ไม่มีผลต่างเลยของราคาทุน ในปี หกสี่ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมในช่อง สิบ นะครับ ก็ไม่มีเลย อันนี้ตรงกัน ถ้าของใครมีต่างนะครับ มันก็จะขึ้นว่าจะต้องปรับปรุง ในช่อง สิบสี่ กับช่อง สิบเจ็ด นะครับ สิบสี่ ก็เป็นราคาทุน สิบเจ็ด ก็เป็นค่าเสื่อมราคาสะสม ซึ่งเราจะต้องไปพิจารณาอีกครั้งว่าข้อมูลมันถูกต้องหรือยังนะครับ ดับเบิลคลิกกลับไปที่ บี หนึ่ง ครับผม เมื่อกี้เราเปรียบเทียบกันปี หกสี่ ปรับปรุงบัญชีปีก่อนนะครับ มันก็จะมาออกยอดใบผ่านล้างตัวกรอง ถ้าของใครมีนะครับผลต่างมันจะมาที่นี่ แต่ให้เราพิจารณาก่อนว่า มาจากสาเหตุใดนะครับ โดยอ่านคำอธิบายรายละเอียดด้านข้างด้วยนะครับ ของใครมีผลแตกต่าง ของผมไม่มีเนาะกลับไป บี หนึ่ง ครับ กดตกลง ปี หกห้า ครับผม เปรียบเทียบปี หกห้า ลิงก์ไปดูซิ ปี หกห้า ก็ หกสาม บวก หกสี่ บวก หกห้า รวมสินทรัพย์ แล้วก็เทียบกับงบทดลอง ต่างกันไหม ต่างนะครับ มีต่าง มีต่างอยู่ถนนนะครับ ส่วนค่าเสื่อมราคาล่ะ มีต่างไหม ให้เราดูช่อง สิบเอ็ด นะครับ ช่อง สิบเอ็ด ช่อง สิบเอ็ด ไม่มีผลต่างเลยนะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมไม่ต่าง ต่างเฉพาะราคาทุน ตัวไหนที่จะต้องปรับปรุงนะครับ ดูช่อง สิบห้า ราคาทุนเป็นถนน ส่วนค่าเสื่อมราคาสะสมมีต่างอยู่สองตัว อันนี้ไม่ใช่สาระเนาะ เป็นที่ยอมรับได้ กลับไปที่ บี หนึ่ง ครับ ดับเบิลคลิก ตกลง เมื่อกี้เราเปรียบเทียบปี หกห้า ปรับปรุงบัญชีปี หกห้า มีรายการต้องปรับปรุงกรุณาตรวจสอบมาลิงก์ไปดู กรองรายการ เอาซ่อนกับว่างออกนะครับ ตกลง ก็จะมีถนนนะครับ บอกว่าต้องเครดิตล้านสอง แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อันนี้อย่าเพิ่งเอาไปปรับปรุงนะครับ มีข้อห้ามเตือนอยู่ข้างบน ซึ่งมันจะต้อง ฐานจะต้องถูกต้องที่สุดก่อนที่จะต้องมาเปรียบเทียบกับบัญชีถึงจะนำไปสู่การปรับปรุงทางบัญชีนะครับแต่ตัวเนี้ย ฐานนะครับถามกันแล้วระหว่าง พัสดุกับบัญชีพัสดุยังไม่ได้คีย์ฐานเท่ากับจำนวนนี้นะครับในทางบัญชีมีการรับรู้ทางบัญชีเรียบร้อยแต่พัสดุยังไม่ได้บันทึกในฐานนะครับ เท่ากับ จำนวนนี้พอดี เราจะต้องไปเพิ่มฐานข้อมูลสินทรัพย์เข้าไป ในส่วนของบัญชีเราจะไม่ได้ปรับปรุงบัญชีนะครับกลับไปที่ บี หนึ่ง กดตกลง ใบผ่านค่าเสื่อมราคาประจำปี หกห้า ออกยอดใบผ่านรายการบัญชีแล้วนะครับโปรดตรวจสอบกับระบบ ลาแอด ลิงก์มาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า ค่าเสื่อมราคากับค่าเสื่อมราคาสะสม ออกยอดมาให้แล้ว ซึ่งเราจะต้องรู้ว่าฐานข้อมูลสินทรัพย์เราคีย์เป็นปัจจุบันหรือยังถ้ายังไม่เป็นปัจจุบันยอดตรงนี้มันก็จะเป็นยอดที่ไม่ถูกต้องเป็นยอดที่ต่ำกว่าความเป็นจริงเนาะ ให้เราคลิกเฉพาะแสดงก็ได้ ตัวนี้เราจะต้องรอตรวจสอบกับระบบ ไลน์ แอด เมื่อเรากดคำนวณค่าเสื่อมในระบบอีกทีหนึ่งนะครับว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่ มันออกยอดไว้ให้เราแล้วนะครับรอกลับไป บี หนึ่ง ดับเบิลคลิกตกลงครับ ไปดูหมายเหตุประกอบงบแสดงฐานะการเงินครับกดลิงก์เข้าไป ตรงนี้จะเป็นการกระทบยอด ที่ หน่วยตรวจสอบได้ตรวจสอบงบ แสดงฐานะการเงินในส่วนของสินทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องเอายอดจากเล่มฟ้านะครับที่สตง.รับรองเรามากรอกลงไป ในช่องสีเขียวนะครับตรงเนี้ยคอลัมน์สีเขียวช่องสีขาวสามารถกรอกได้แล้วก็เอาสินทรัพย์ของหน่วยงานใต้สังกัดมากรอกลงไป นะครับ มันก็จะออกยอดเป็นคงเหลือของอปท.แล้วก็มาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลสินทรัพย์ปี หกสี่ ซึ่งลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะดูว่ามันมีผลแตกต่างกันไหม นะครับ กลับไปที่ บี หนึ่ง ครับ ตกลง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแนวทางการปรับปรุงบัญชีโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็จะมีไว้ให้ทุกคนเป็นคู่มือแนวทางในการปรับปรุงบัญชีนะครับ เมื่อลองทำแล้ว ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็สอบถามกันในกลุ่มนะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปอธิบายรายละเอียดในแต่ละเรื่องเพิ่มเติมให้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม